กินขนมครกหอมหอม สะออนปลาลงหลี่ แมงคามมีคู่ ครกหรูหน่วยงาม ตลาดดงตลาดป่า ขับรถผ่าฝนไปเลาะตลาด เฮ็ดขนมครกกินอยู่นา ต่อด้วยขับรถตากฝนไปเลาะตลาดดง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกลทางไทยทางลาว หรือว่าสหรัฐอเมริกาทุกทั่วทุกแห่งที่รับชมคลิปของอาตี๋พากินพาเที่ยวเนาะพี่น้อง มื้อนี้เปิ้นก็มีเมนูมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็แม่นเมนูขนมครกนั่นเองเนาะ บ่ได้ใส่หยังหลายดอกมีแป้งสองอย่างตามรูปภาพเลยเนาะ แล้วก็น้ำตาลแล้วก็น้ำเล็กน้อยเกลือ มื้อนี้เอื้อยเปิ้นเพิ่นใส่แปลกหมู่เนาะพี่น้องเพิ่นใส่ผงคะนอพร้อม นกน้อยเพิ่นมากินข้าวพี่น้อง ช่วงนี้ข้าวออกฮวงข้าวกำลังเป็นน้ำนมเนาะ เพิ่นก็พากันมากินหลายเบิ่งน้ำหนักเพิ่นแหน่เพิ่นกินข้าวเหนียวเดะ ฮวงข้าวจนรับน้ำหนักเพิ่นบ่ได้ ขนมครกก็เหลืองได้ที่แล้วเนาะ แมงคามเพิ่นก็มีคู่เด้อพี่น้องเบิ่งแหน่เป็นตาสะออนเพิ่นคือหยังนี่เนาะ ช่วงนี้บรรยากาศมันได้ฝนตก นกน้อยก็กินข้าวแล้วก็พือปีกเล่นตากปีกให้แห้งคือว่าเนาะเพิ่นถูกน้ำฝน บัดนี้หันมาทางขนมครกเราก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง รู้สึกหิวข้าวแรงแรงตอนนี้เนาะ เพราะว่ากินข้าวแล้วเปิ้นสิลงไปยามลี่ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของทุ่งไร่ทุ่งนาเปิ้นเองเนาะพี่น้อง ข้าวกำลังงามข้าวกำลังออกฮวงพี่น้อง แต่ก่อนสิไปยามลี่ก็ขอกินส้มตำก่อนเด้อ อันนี้ก็แม่นตำขนมจีนเนาะหรือว่าตำข้าวปุ้นนั่นแหละ ลูกชายก็กินนำอีกได้
มื้อนี้เปิ้นสิพาพี่น้องไปยามหลีอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาตอน
เที่ยง พี่อ้ายเพิ่นกำลังสิเอาก้นหลี่ขึ้นเนาะพี่น้อง แล้วเรามาเบิ่งกันว่าเราสิได้หลายบ่รอบนี้ เพราะว่าตอนเช้าหั้นก็ยามไปแล้วเนาะ ก็ได้หลายเติบปลาซิวหลายหลาย มาเบิ่งอีกรอบเที่ยงนี่ว่าเราสิได้หลายปานใดเนาะ น้ำกำลังลดลงเด้อพี่น้อง ได้หลายอยู่พี่น้องได้หลายอยู่หมานอยู่ บัดนี้เราก็ไปต่อกันที่ตลาดดงเนาะพี่น้อง ขับรถไปตอนฝนตกเลย ตลาดดงห่างจากบ้านเปิ้นไปประมาณสามสิบหลักเนาะพี่น้องก็ถือว่าไกลเติบอยู่เนาะ มื้อนี้เดินทางด้วยรถยนต์หรือว่ารถจักรหั้นแหละพี่น้อง ตลาดดงก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งเนาะพี่น้องที่คนต่างประเทศเพิ่นมาเพิ่นมักมาแวะเที่ยวชมเนาะ ก่อนเพิ่นสิมาพระธาตุโพนเพิ่นจะพากันแวะตลาดดงเพราะว่ามีของป่าขายหลากหลายอย่างเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดจุดหมายปลายทางแล้ว
ตลาดดง ตลาดอาหารป่า เนาะ หมักเข่งอยู่ทางไหนหมักเข่งหน่อย ยาทองจะว่าเดี๋ยวได้หมักถั่วดินนี่ <laughs> ถ่ายไปนำได้ ขายได้ได้หมักถั่วดินนี่ นี่เนาะ เตาะเห็ดเห็ดสองถุงเด้อจะเอาสองเตาะ เห็นบ่หน่อยนี่
โตยังก็
จักเป็นตาหักเนาะ เนาะ นี่นะเขาอยากได้กระต่าย
อุ้ยนกอันนี้
โตเท่าไรกระต่าย
สองตัวแสนหาเจ้
โมนะข่อยคันเลี้ยงข่อยยังเลี้ยงตัวเดียว
แสนหาตัวเดียวก็ได้
สีบัว สีบัวบัว
มันจะบ่ครบบักหำบ่เนาะ <laughs> งู
เออเงินมาครับ
โอ้ยจะตื่นงู
งูยังวะ
เต่า งูยังไงน่ะ
อันนี้ป้าผาบ่ อืม
ขอบใจ
เอาใหม่อันนี้จะออกดูสิเบิ่งแลนก่อน
แรงแรงแรง เอาเมื่อก่อยเพิ่งดูเจ้า
เอาอะไรเงิน จะสิเอายังหน่อย
เล็กที่รอนี่แบบว่า หาที่ก็ได้นี่ลูก
กิโล
เล็กที่แปดร้อย
เบิดแนวเอาเลยเด้
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของตลาดดงเนาะพี่น้องของป่าของดงหลายคักเนาะท้ายคลิปนี้เปิ้นขอฝากพี่น้องให้เด้อกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้นได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะแน่นอนถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่มีคลิปต่อไปเนาะถ้าบ่มีกำลังใจเราก็บ่มีทางเดินต่อได้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย